สวัสดียามเช้านะครับ เสียงอาจจะแตกๆ นิดนึง จะให้ดูบรรยากาศยามเช้า หมอกกระจายนะครับ เช้านี้ กับแสงพระอาทิตย์อ่อนๆ ยามเช้า โดยที่ไม่ต้องปรับปรุงครับ มันเป็นแสงพระอาทิตย์ยามขึ้น แสงธรรมชาตินะครับ สวยงาม พูดไป ควันออกปากไป บรรยากาศอย่างนี้หาดูยากนะครับ โอเคนะครับ เนี่ย ดูยากไหมฮะ ครับ ดูสายหมอกนะครับ ดูสายหมอก โอ้โห จัดจ้าน จัดจ้าน โอเคนะครับ พาดูหลังบ้านอีกนิดนึง ไปแล้วครับ หนาว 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 มะม่วงดกมาก ครับ โอเคนะครับ เช้าๆ กับบรรยากาศเย็นๆ ของวันเสาร์นะครับผม สวัสดีกันทุกคนนะครับ ใครที่ตื่นแล้ว โอเคนะครับ สวัสดีครับ